ครับท่านผู้ชมเฮาก็จะให้ ยายบัวครับเป็นคนไปถามให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า
ได้อยู่
ได้หลายบ่ครับงวดที่ผ่านมา
โอ้เมื่อกี้ได้อยู่หกร้อย
มีสัมผัสเนี่ยค่ะ
โอ้ บ่แม่นธรรมดาตัวนี้เนาะแต่ว่าเคยเคยเจอกันอยู่แม่นบ่
บ่อยู่กรุงเทพมา
เมื่อ บ่ แต่แต่ว่าเคยถามปู่ว่าเออหรือปู่เป็นคนบอกบ่บอกเพิ่นบ่ เลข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 ตัวนี้ได้มาแต่ไส
เด็กนี่ก็มาขอเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้เขย่าดอก
โอ้มาขอ
เอามาขอพรเพิ่นซื่อๆ
อืม
อืม
อืมแสดงว่าคนละคนเนาะ
ขอพรเพิ่นนั้นยังให้
ขอพรเพิ่นซื่อ
ได้ได้
มายามใดก็ได้น้ำเพิ่นน่ะมาขอพรเพิ่นเอา
ได้จากเจ้าแม่ตะเคียนหินนี่บ่
ขอเพิ่นนี่จ้ะเองเพิ่น
อืม ได้ตัวใดครับงวดที่ผ่านมา
อืมเมื่อกี้ก็ได้หกห้า
ได้หกห้าเห็นอยู่ไสครับผม
มันบ่ได้เห็นดอกคือแบบ บอกเพิ่นดนจิตดนใจนะให้มักให้ซื้อเอาโลดเป็นคนจังซี่นะ
อ๋อ
บอกว่ามาขอพรเพิ่นให้ลูก
ค่ะ
ให้ลูกดนจิตดนใจลูกอยากซื้อตัวนี้ได้หลายตัวได้สิออกจังซี่น
ค่ะ
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นว่าเฮามาขอแล้วเห็นอยู่อยู่
ะ บ
อันขอนตะเคียน่บ่แม่นเนาะ
บ่บ่บ่ได้ของสั่นกับเพิ่น
ให้เพิ่นไปโดนจิตโดนใจเลยแม่นบ่
แม่นมายามใดก็มีแต่ขอเพิ่นแบบนั้นอืม
อืม
วันนี้ขอแล้วบ่ล่ะ
ย่างจะมาไหว้เพิ่น
โอ้มาไหว้
ท่านน่ะไหว้ให้เพิ่นซื้อน้ำแดงอยู่
มา มาไหว้เพิ่นวันเสาร์งวดนี้
มาไหว้เพิ่นเมื่อวานนี้
ครับ
กันมื้อแลงก็สิกลับกรุงเทพจังซี่นะ
โอ้เมื่อวานนี่ก็มาไหว้
เมื่อวานมาขอพรเพิ่นเมื่อวานนี้
อ๋อครับผม
มาขอเพิ่นเมื่อวานนี้ก็เลย แต่ว่าป้าเพิ่นเขย่าได้อยู่หกตัวเดียว
ในหกตัวเดียว
อืมนกตัวเดียว
หกตัวเดียว
<laughs> เอา
เพิ่นก็เลยว่าสิซื้อตัวใดเนาะหกเดียวก็เลยว่าคือบ่ขอแม่เพิ่นอีกก็บอกเพิ่นอยู่
หกตัวเดียวเอาหยังใส่บัดนี้
เพิ่นเพิ่นก็เอาหาใส่นั่นแหล้ว
<laughs> เอาหาใส่
กับเก้า จ้า
โอ้หนึ่งงวดที่ผ่านมาน่ะบ่
นี่แล้ว
โอ้งวดที่ผ่านมา
ไหวอยู่บ่ค่ะ เขามาไหวอยู่บ่
ฮะ
ไว้
โอ้ โอ้หยังสบายมือก่อนก็ได้ครับ
สัมภาษณ์กันก่อน
โอ้ยต้อง
นั่นสัมภาษณ์ก็ผู้โชคดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาอีกงวดนี้สิว่าจังไดเนาะ
บอกเพิ่นแล้วไปบอกอยู่พุ่นกรุงเทพพุ่น
เดี๋ยวจัง โอ้ไปบอกกรุงเทพพุ่นโอ้ยจะได้สินำไปได้เนาะวันนี้เนาะ โอ้ยสินำไปได้เนาะ
บอก
เอาไปบอกกรุงเทพพุ่น เจ้าเพิ่นก็ไปคือเก่าละเจ้าแม่เพิ่นไปเบิดไปคู่หม่องคู่บอนละคนขอ
ไป เพิ่นไปหมดนั่นล่ะสื่อสารกับเพิ่นได้
เนาะ เอา
มายามใดก็ได้น้ำเพิ่นตลอดที่ฉันมาบ้าน
แสดงว่าได้ได้ดูที่สันนี่
มามามาบ้านยามใดก็ได้น้ำเพิ่น
อ๋อ
มารอบนั้นก็ได้พันพันสาม
แม่นบอกครับ
มา ปีใหม่
ครับ
มามาช่วงปีใหม่
ก่อนปีใหม่อยู่ก็ได้พันสาม
ก็มามาขอจังสีแม่นบอกครับจุดธูปจุด
ครับ
ก็มาจุดธูปขอเพิ่น
เทียนขอนะเพิ่น
ครับ
นี่แหล้ว
มา
แต่บ่
อืม
ขอพรน้ำเพิ่นนี่ละ
ได้รางวัลใหญ่น้ำเพิ่นดอก
ส่วนส่วนมากที่ได้นี่แสดงว่ามีแต่เพิ่นเขาไปบอกในความฝันที่แม่นบ่
มาขอพรมาขอพรเพิ่นบ่ได้บ่
หรือ
โดนจิตโดนใจจังซี่
ได้ขอเลขดอก มาขอพรเพิ่นให้จับใส่ในเด้อ
อืม
จ้ะ
ก็บ่ได้บ่ได้ฝันจังซั่นดอกซื้อซื้อไปมันก็ถูกเลยนะ
อ๋อเขาขอจังสิดีกว่าเนาะ
ขอจังซี่ดีกว่า
แม่นขอให้เพิ่นดลจิตดลใจเฮามัก
แบบ บ่ได้ขอว่าสิเอาเลขตัวนั้นตัวนี้ดอก
เราเรื่องถือหัวมันก็ถืออยู่
บอกว่าซอยเด้อซอยลูกเด้อจังซี่
ปีหนึงสิเว้าบ่ได้นี่ดอกปีหนึงสิบ่ถือหัวอยู่สี่งวด
อืม เออดีเนาะดีเนาะแนวต้องขอแนวนี้เนาะต่อไปเนาะ
ได้ทุกงวด
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหินหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศ ก็จะขอเป็นตัวเลขดีกว่าครับขอเป็นในความฝันให้เพิ่นไปดลจิตดลใจให้ซื้อตัวที่ให้เพิ่นจับใส่บอกง่ายๆซะครับท่านผู้ชมเพิ่นอยู่มือใส่ไปจับเอาตัวที่ มันจะออกนะครับท่านผู้ชม เนาะว่าคุณนายเองเพิ่นก็บ่ได้มาส่องเบิ่งตรง อันขอนเจ้าแม่ตะเคียนครับแต่ว่าเพิ่นให้ บอกให้เจ้าแม่ตะเคียนไปดลจิตดลใจให้
นำมาถวายให้ผลไม้
จับให้ถือบอกง่ายๆซะครับท่านผู้ชม
ลูกพูดแล้วน้ำแดงขอให้เจ้าแม่จงรับได้รับรู้ด้วย ลูกเอามาให้แล้วขอ ให้แม่ทั้งสองกราบกอดกันนะถึงเดี๋ยวนี้ ให้มาขอพรลูกว่า ลูกไม่ได้อย่างที่คิดที่ลูกขอไว้ลูกให้แม่แค่นี้ งวดหน้าขอให้แม่ตามไปบอกลูกที่กรุงเทพมหานครบ้านเลขที่เจ็ดทับสี่หมู่เจ็ด บรรทัดประชาไปลำบัญชี ลูกขออนุญาตให้แม่เข้าบ้านได้แล้วก็ไปบอกลูกได้ ขอให้น้องให้ลูกมีโชคมีลาภอีกต่อต่อไปทุกงวด
งวดนี้พ่อได้แม่นบ่ครับ
วายว่าได้แล้ว <laughs> ต่องวดว่าได้แล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าว่าคันฝันต่องวด
นี่นะ ต้องเห็นยากแล้ว อ่ะสี่
ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
สี่
ฮะ
สี่
ใจใจพอเที่ยงขอเบิ่งหน่อยครับ โอ้เลขสี่ครับท่านผู้ชมเลขสี่ เอาครับเพิ่งเพิ่งเห็นตัวแรกเนาะเป็นเลขสี่เนาะ โอ้มันบ่โฟกัสให้ครับท่านผู้ชมบ่เป็นหยังครับเห็นชัดเจนเดียวเลขสี่
ดูได้ไหมคะ
เลขสี่ครับเลขสี่
อ่าบ่โฟกัสเลย
มันมันมันจะบ่โฟกัสเพราะว่ามันมันตัวน้อยตัวนี้มัน
นี่นะคะท่านผู้ชมเสียงเซียมซีออกมาแล้วได้เลขสี่นะคะท่านผู้ชม
ก็รอถ่ายเบิ่งอีกครับท่านผู้ชมเนาะให้คุณนาเพิ่นเสี่ยงเบิ่งอีกครับ มาแล้วตัวที่สองครับท่านผู้ชม อ๋อ
เลขยี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมตัวที่สองนะคะ
ตัวที่สองเป็นสองแปดครับเป็นสองแปดถ้าจับเข่าคู่กันก็น่าจะเป็นสี่สองแปดเนาะโอ้บ่โฟกัสให้ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ฟังเอาเด้อครับเพราะว่ากล่องบ่โฟกัสครับผมตัวหน่อยครับผมก็คือคุณน้าเพิ่นสั่นให้เป็นไม้ที่สองก็จะเป็นสองแปด
ตัวแรก
ถ้าจับใส่กันก็จะเป็นสี่สองแปดเนาะ สี่สองแปดครับ
ตัวตัวแรกได้เลขสี่นะคะท่านผู้ชมส่วนตัวที่สองได้สองแปดนะคะท่านผู้ชมถ้าจับเข้ากันนะคะก็ได้
อ่า
สี่สองแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็เครื่องที่ถืออกถือใจท่านผู้ชมเนาะ
จับแต่ว่าถ้าจับคู่ออกมานะคะท่านผู้ชมจับคู่ออกมาก็จะได้สี่สองสองสี่สี่แปดแปดสี่ สองแปดแปดสอง
เนาะโอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ยังให้
ท่านผู้ชม
อัน เอฟ ซี เนาะให้โชคให้ลาภครับช่องสตาร์ดาชาแนลครับผม
จ้ะ
ครับนี่ตามที่คุณนาเพิ่นซันเซมซี่ให้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศ
เป็นหยังต้องให้คุณนาเพิ่นจับเซมซี่ให้เพราะว่าเพิ่นคนมีโชคมีดวงครับ
ภายในนะคะ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหินนะคะท่านผู้ชม
ปีหนึ่งเพิ่นบอกว่าบ่ถืออยู่ประมาณสามมื้อ ปีหนึ่งบ่ถือสามครั้งได้ครับท่านผู้ชมคิดฟังเอาดีๆเด้อครับบ่แม่นว่าปีหนึ่งถือสามครั้งได้ปีหนึ่งไม่ถูกแค่สามหรือสี่ครั้งนอกนั้นถูก พอเที่ยงมาเห็นก็เลยต้องให้ คุณนาเพิ่นเชียงเซมซี่ให้ครับผมต้องจับเซมซี่เพิ่นเนาะอย่างคุณนาได้ตัวแรกก็จะเป็นเลขสี่ครับ ตัวที่สองก็จะเป็นสองแปด ก็ถ้าจับใส่กันก็จะเป็นสี่สองแปดหรือว่า สี่สองสองสี่ สี่แปดแปดสี่ ราคา สองแปดแปดสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นมีโชคลาภตัวใดนะ
หนึ่งหันเพิ่นได้ห้าหก
ห้าหก
แมน ห้าหกตรงๆครับงวดหนึ่งหัน
จากลอตเตอรี่บ่
เพิ่น ก็ได้ห้าหกนั่นล่ะ ได้ห้าหกครับท่านผู้ชมงวดหนึ่งหันที่ผ่านมาแต่ว่าตามคุณอาบอกสู่พอเที่ยงฟังเนาะเพิ่นว่า ปีหนึ่งนี่จะบ่ถูกแค่สามถึงสี่ครั้งเท่านั้นครับผมนอกนั้นถูกหมด เพิ่นจะมีโชคมีดวงอยู่เรื่อยช่วงปีใหม่ที่เพิ่นเดินทางลงมาเล่นบ้านเพิ่นก็มาได้โชคได้ลาภอยู่นี่ก็บ่แม่นได้หลายเติบครับท่านผู้ชม เอาเนาะครับท่านผู้ชมคงหวังว่าพอเที่ยงคิดว่าท่านผู้ชมคงจะถูกอกถูกใจกันบ่หลายกันน้อยเนาะครับเนาะเป็นการเสี่ยง โชคจากธูปเสี่ยงทายแน่เพราะว่าธูปเสี่ยงทายว่า ในการเขย่าเซียมซี่ครับผมจากผู้เพิ่นโชคดีเนาะเป็นการเขย่าเซียมซี่เขย่าต่องวดครับผมเขย่าต่องวดได้สี่สองแปด ว่าเพิ่นเคยมาขอนำเจ้าแม่ตะเคียนหินน่ะเพิ่นได้แทบทุกงวดเลยครับ ที่เพิ่นลงลงเดินทางลงมา บ้านว่าง่ายๆซะครับเพราะว่าเพิ่นไปหากินอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยเนาะเพิ่นก็นานๆครั้งนึงก็มา กลับมาบ้านจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็มาขอโชคขอลาภว่าเจ้าแม่ตะเคียนหินก็ปรากฏว่าได้ทุกครั้ง ตามที่คุณนาบอกสู่ฟังเนาะยายบัวเนาะ ได้ทุกครั้งครับผมงวดนี้ก็เป็นเขย่าเซียมซี่ให้ท่านผู้ชม แอด ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลเห็นครับผมก็คือ สี่ สอง แปด สี่ สอง แปด ถ้าตัดก็จะเป็น สี่ สอง สอง สี่ สี่ แปด แปด สี่ สอง แปด แปด สอง เนาะครับผมเอาครับผมท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะถือถือใจกันละครับบ่หลายก็น้อยเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับท่านผู้ชมก็มาติดตามให้กับผู้ที่เพิ่นโชคดีละครับ กะของปูก็ยังอยู่ครับของปูยังยังอยู่ครับ คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมไปละครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า แม่นบ่ครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมีโชคมีลาภเฮาก็จะขอตามเพิ่น เพิ่นก็ยังมีใจ เพื่อ เอฟ ซี ชันสตาร์ดาชาแนลอยู่เพิ่นจะ เสี่ยงเซียมซี่ให้ครับผมเสี่ยงเซียมซี่ให้เฮาก็ลองเบิ่งนำเพิ่นเนาะ เอาไว้ไปเป็นแนวทางครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากไว้ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ